กลับมาอีกครั้งในการไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ โดยในรอบนี้ผมไปกับน้องชายผม2คนนั่นเองครับ แน่นอนก็นอกจากช้อปปิ้งช้อปปิ้งกินและคีบตุ๊กตานะครับ และแน่นอนครับก็ยังได้ไปเที่ยวหลายๆที่ที่เรายังไม่เคยไปมาก่อนอีกนั่นเองนะครับ
อุ้ย
แน่นอนว่าเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้จะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนก็ขอเชิญรับชมได้เลยนั่นเองนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ญี่ปุ่นแล้วนั่นเองนะครับ โอ้ดูสิ มีป้าย Master Duel ด้วยอย่างจับอย่างจับอย่างจับ อู้ ในที่สุดก็มาถึงสักทีครับโซนที่เราคุ้นเคยนะครับ อากิฮาบาระนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ฝากของมาที่โรงแรมมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วก็ เดินเที่ยวเล่นกันนั่นเองนะครับ ด้งไข่ดิบกับเมนไทโกะนั่นเองนะครับ
แน่นอนครับว่าสถานที่แรกที่เราจะแวะไปนะครับก็คือตึกเรดิโอไคคันนั่นเองครับโอ้โหดูสิมีป้ายโปรโมท Stride Deck เซชิรันนุยกันรูอาร์ด้วยแน่นอนว่าที่นี่เองก็มีขายแว่นการ์ดกันนั่นเองครับอุดหนุนซะหน่อยละกันนะครับ
はい、ではどうぞ。โอเค thank you โอเคครับ นี่ได้ยูทฟอยมาแล้วนั่นเองครับ หาตัวเริ่มเกรดสูงแล้วนะครับ ในที่สุดก็หาได้สักทีนั่นเองครับแซกที่นี่ขายแค่ประมาณ100 กว่าบาทเองอะอย่างจ้าบอย่างจ้าบเลยซื้อมาสี่อันเลย
ตัดมาอีกร้านหนึ่งนะครับก็คือร้าน Card Kingdom นะครับโอ้โหการ์ดแนว 3D นี้โคตรจ้าบเลยนะครับ แม่ sleeve ลายนี้แปลกดีครับเหมาะกับการที่เอาไปซื้อฝากเซโร่จริงๆครับ
360.
โอเคありがとうございますสติ๊กเกอร์ที่เราตามหาเราซื้อครบแล้ว โอ้คุณแทนครับนั่นมันถุงหรือกระสอบข้าวเนี่ย
ตุ๊กตา
เรากลับมาถึงโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเช็คอินนะครับ แล้วก็เก็บของแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนั่นเองนะครับ นี่อู้ เล็กกระทัดรัดตะมุตะมิมากๆเลยครับ ไหนๆก็ มาห้องพักแล้วครับมาดูที่ผมไปถอยมาจากทั้ง2ร้านเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ไปถ่ายนอกสถานที่มีบางจุดที่ถ่ายได้ถ่ายไม่ได้นะก็เลยแบบถ่ายลวกๆมานั่นเองนะครับแต่ว่าหลักๆที่ได้มานะครับก็คือที่ผมดูแล้วภูมิใจเป็นพิเศษก็คือนี่แหละครับ promo ยองแอนิมอลนะครับในไทยรู้สึกว่าแบบผมหาไม่ได้เลยนะครับในยุ่นก็หายากเหมือนกันนะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับที่ว่าแบบไปเดินมาแล้วมันมีขาย3ใบนะครับเอาจริงๆมันใช้ 3-4 ใบแหละครับแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วของแดงก็มี Black Veda SP นะครับกับ Gandiva FFR นั่นเองครับไหนๆผมก็เก็บไล่ๆ0 1 2 จนครบแล้วก็เอา Gandiva อีกสักตัวหนึ่งจะเป็นไล่ไปนั่นเองครับและสุดท้ายก็คือยุทธเบิร์กตัวเริ่มเกรดศูนย์นั่นเองนะครับที่แบบโอ้ไม่คิดว่าจะหาเจอครับผมมีแค่1กับ2นะครับแต่ว่าได้ศูนย์มาด้วยก็ถือว่าคุ้มค่าระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ อากาศญี่ปุ่นช่วงนี้ที่ถ่ายคลิปนัดปัจจุบันนี้ครับก็
กำลังดี
กำลังดี
ไม่ร้อนไปไม่เย็นไป
ลมเย็นบ้างร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอากาศก็ปกติดีนั่นเองนะครับก็ไม่ได้มี อะไรแปลกๆเท่าไหร่ครับ
Yeah. This is a 70 to 200 f2.8.
โอ้โห โอ้ แพรวาครับที่นี่ที่ไหนนะครับ
โตเกียวเทคค่ะ มหาลัยโตเกียวเทคค่ะ พูดแล้วจะร้องไห้
ร้องไห้ทำไมครับ ซาบซึ้ง ซาบซึ้งอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
Hey Kanta, what is this place though?
Oh, this is, I don't know what this building is, to be honest.
Chill space.
Yeah, it's a chill space.
อุ้ย Damn. 10 7-Eleven.
จ้า Take a look at my food. Let's go.
หมูตะ
ข้าวหน้าหมู
ローストビーフ丼になりますね。
ขนาดโรสบีฟ
で、しかも、こちらの卵見ていただけると分かるんですけど、これ黄身だけを残せるようになっててですね、これなんかよくすき家とかにあるやつ。見てください、このキャベツもね、すごい彩りを鮮やかにしてくれて、しかもこれ福神漬けもついてくるんですね。やっぱカレーといったら福神漬けですよね。
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น
皆さん知ってますか？
ไปนะแพรว่า
เจอกันค่ะ
โอเคนะครับก็เช้าวันที่2แล้วครับจะ 11 โมงแล้วนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วเดี๋ยวเตรียมออกเดินทางกันต่อเลยนั่นเองนะครับ มาลอง สุ่มกันไหมครับเทพนิกากับตู้อุตะคุณอยากเล่นตู้ไหนครับ
ยังไงก็ได้ทีมอยากเอาอันไหนอะ
โอเนไกโอเนไก please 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 ไม่กระตื้อเลย นี่ครับล่าสุด100 เยนแทนหมดครับมันยืมผมอีกนะครับเนี่ย
両替キープを行いますか？
Fuck อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเล่นของผมอยู่จู่ๆมันตกตู้เมื่อกี้
ได้แล้ว
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ โอ้ได้เทพเจ้านิกานะครับ
เย้
โอ้ โอ้ยสุดยอดจริงๆ
แน่นอนร้านการ์ดแรกที่เราจะแวะไปนะครับก็คือร้าน Dragon Star นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าข้างล่างก็มีร้านข้าวแกงกะหรี่ด้วย
เดี๋ยวค่อยกลับมากินแล้วกัน
ด้วยความที่เราถ่ายข้างในร้านการ์ดไม่ได้นะครับก็ขอถ่ายเป็นผลประกอบการแทนแล้วกันนะครับนี่น้องชายผมยิ้มใหญ่เลยนะครับ
ตอนแรกผมพาไปร้านไกลร้านหนึ่งบอกว่าใกล้ไหมร้านไกลแล้วเนี่ย <laughs> ใกล้เลยแน่นอนว่าเขาไม่น่าให้ถ่ายมันก็เดี๋ยวถ่ายเป็นอินเสิร์ตไปแล้วกันว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนั่นเองนะครับ
ร้านต่อมาที่เราจะแวะกันนะครับก็คือร้าน 193นั่นเองครับซึ่งร้านนี้บอกได้เลยว่าขายการ์ดถูกมากรวมถึง supply ด้วยนั่นเองนะครับแหมขอถ่ายผลประกอบการเผื่อไว้แล้วกันนะครับ
เฮ้ย ก็ซื้อเยอะพอๆกับคุณนั่นแหละครับคุณแทน
ไป
ครับแต่แพงกว่า ก็ถือว่าของเยอะมากเลยนะครับแน่นอนว่าผมเองก็ซื้อไอ้นี่มาด้วยไอ้นี่บล็อก V Premium Collection นั่นเองนะครับที่เป็นหนึ่งในบล็อกที่ผมตั้งชื่อว่าเป็นบล็อกที่เกลือที่สุดนั่นเองนะครับในการ์ดไฟ Vanguard นะครับซื้อ playmat มา 2 ผืนด้วยกันผืนแรกก็จะเป็นผืนนี้เลย โคตรเท่โคตรเฟียวนั่นเองนะครับ PG นะครับเป็นลายของ Twin Buckler Dragon หรือก็คือ PG ของ Format D Standard นั่นเองนะครับตอนแรกผมว่าผมจะไม่ซื้อ playmat แล้วแต่ก็สุดท้ายก็ซื้อมาจนได้นั่นเองนะครับถือว่าคุ้มค่าไม่เลวเลยนั่นเองนะครับ มา2ซองสุดท้าย ชุบAnchor Blader แบบ Common นะครับ Steam Red แล้วก็โอ้โอ้เฮ้ยได้ครับ Harmonic Messiah ครับ ท่านผู้ชมวู วูดูครับเอ้ยแม่ได้มาจริงๆครับไม่น่าเชื่อเลยครับใบละ 1,500 ครับโอ้ อู้โอเคครับน้องแทนครับเนื่องจากว่ารองเท้าน้องแทนเนี่ยมาดูสภาพหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว เก่าแล้วใส่มาพังที่นี่เลยแหละ
แต่ว่าพังที่นี่ ไปครับไปซื้อกันไปซื้อกัน
ไป
คุณแทนครับ ไม่ได้ซื้อรองเท้าแต่ว่าไม่ผมเจอนี่ครับอยากได้มากๆครับเป็นเหมือน paper ทูครับเอาไปส่องแสงแล้วมันจะอุกาอุกามากๆเลยครับเดี๋ยวผมซื้อ Blue Eye Black Magician เชอร์กับ Dark Magician ไปละ คุณอยากเลือกสักลายไหมครับ เอาไปประกอบเล่นตั้งโชว์อย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้อินอนิเมะ
นี่มีวันพีซเลยนะครับ
งบประมาณไม่มี
สุดท้ายแล้วดูอยู่นาน2นานนะครับน้องชายผมก็ยังไม่ได้รองเท้านั่นเองนะครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับวันที่3นะครับ ก็เลยนะครับผมมีร้านข้าวร้านหนึ่งครับคือเพื่อนผมแนะนำผมมานานแล้วครับเป็นร้านสเต็กนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนั่นเองนะครับโอ้ เพิ่งรู้มันไกลมากเดินไปแค่2 นาทีก็ถึงครับ
ไป
แน่นอนว่าร้านที่ผมจะพาน้องชายผมไปกินนะครับก็คือร้านกิวคัตสึอิชนิซันนั่นเองนะครับหรือร้านกิวคัตสึ123ครับซึ่งแน่นอนเป็นร้านขายเนื้อชุบเกล็ดขนมปังนะครับที่มีแค่เมนูเดียวก็คือกิวคัตสึหรือเนื้อชุบเกล็ดขนมปังนั่นเองนะครับ
ได้กินแล้วฮะ
รอนานไหมครับ
ก็พักหนึ่งนั่นแหละ Thank you.
Grilled gyuka dip soy sauce. Wasabi on the top.
Okay, thank you.
Okay, thank you so much.
Yeah, thank you.
อร่อยมาก เป็นไงบ้างครับน้องแทน อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
เนื้อชุบเกล็ดขนมปังที่โคตรอร่อยนะครับผสานกับการย่างกับเกลือนะครับแถมยังจิ้มกับซอสกระเทียมแสนอร่อยนะครับแน่นอนว่าโอ้โหละมุนลิ้นมากๆเลยครับ
อันนี้เป็น side dish นะครับ เป็น spicy cod roll นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูแล้วกันนะครับ อร่อยอร่อยโอเคครับ คือมันอร่อยมากครับผมสั่งข้าวเพิ่มไป 100 เยนนะครับ แล้วก็ได้นี่มาครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าโทโรโร่นั่นเองครับ ก็คือราดไปกับข้าวนะครับ แล้วก็แบบคลุกๆๆกินอร่อยนั่นเองครับ เดี๋ยวลองกินดูแล้วกันนะครับ เฮ้ย อร่อยมากๆครับ อร่อยมากๆอื้มอะไรครับ อื้มอะไร
อร่อย
อร่อยมากๆ โอ้ยแต่มันอร่อยจริงๆแหละมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ทริปนี้เลย สุดยอดจริงๆ
หลังจากนั้นนะครับผมกับน้องชายผมก็ออกเดินทางต่อนะครับโดยที่จะนั่งรถไฟไปที่สถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของญี่ปุ่นอีกหนึ่งที่นั่นเองนะครับ
บ่าย 3พอดี
บ่าย 3พอดี ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
จะบ่าย 3แล้วอีก7 นาที
อะอะไรครับ
นู่น
นี่เหรอ อู้คือตอนนั้นที่มารอบแรกคือแบบแค่ดูผ่านๆครับ
ทีมชอบจิบลีไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอ้มีโซนขายของที่ระลึกของจิบลีด้วย แน่นอนว่าผมเข้าไปก็ไม่ได้ซื้อเลยครับ ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บกับน้องชายผมสองคนนั่นเองนะครับ
แล้วเนี่ยคุณแทน
คริสต์มาสมันอีกตั้งเดือนหนึ่งเลยนะ
เขาอยากจัดเตรียมไว้ก่อนเรื่องของเขาสิ เนี่ย
แม่ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลยก็จัดบูธวันคริสต์มาสแล้ว แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือการไปเยี่ยมชมโตเกียวสกายทรีนั่นเองนะครับ เข้าไปก็รีบไปซื้อตั๋วเลยละกัน ซึ่งตั๋วที่ผมซื้อเป็นครับเป็นตั๋วสำหรับชมของโซนแกลเลอเรียนั่นเองครับที่สามารถชมในความสูงระดับ 450 เมตรได้นั่นเองนะครับ แม่ไหนๆก็ชมความสูงปกติแล้วก็รีบเข้าไปชมโซนแกลเลอเรียต่อเลยละกัน
วิวโคตรสวยครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ 445 นะครับ เราต้องเดินไปอีกจนถึงชั้นที่ 450 นั่นเองนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ แต่นี่คือวิวของตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ คือแบบค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับ
แน่นอนครับว่าตอนนี้ครับโตเกียวสกายทรีนะครับจัดอีเวนต์คู่กับเจ้าชิคาวะนะครับแน่นอนว่าดูไปดูมาเจ้าชิคาวะก็น่ารักดีปนตลกเหมือนกันนั่นเองนะครับ
ผมกลับมาแล้วครับคุณแทนพร้อมกับของฝากครับโอ้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยครับแล้วคุณแทนล่ะครับ แล้วคุณแทนกินอะไรเนี่ยครับ
สกายซอฟนี่เออใช่สกายซอฟถูกแล้ว
ไปครับรสชาติเป็นไง
อร่อยดีอร่อยดี
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะครับ
ชิมมา
อร่อยมากหวานขึ้นจมูกเลยมีป้ายโปรโมทชิรานุยกับลูอาร์ด้วยครับนุ่มอร่อยมากๆครับ
ต้องไปซื้อรองเท้าก่อน Bro, I'm not buying that.
คนส่วนใหญ่ที่มาถ่ายรูปกันคือเด็กน้อยครับส่วนพวกเรานี่เด็กคงครับ
ไวไว โอ้มาม่าต้มยำกุ้งครับโอ้